รายงานผลการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสู่นวัตกรรม ประเภท Unplugged Coding นางสาวพิรตา แวดือรามัน ครูโรงเรียนบ้านสระมาลา ข้อมูลผลงานการจัดการเรียนรู้ Coding การวิเคราะห์การดำเนินการจัดการเรียนรู้ Coding อย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร โดยใช้คู่มือการใช้หลักสูตรรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ รายงานการประเมินหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านสระมาลา พุทธศักราช 2565 และหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านสระมาลา พุทธศักราช 2566 มีการวิเคราะห์บริบทโรงเรียน โรงเรียนบ้านสระมาลา ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลคลองมะนิง อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 158 คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน มีการวิเคราะห์ผู้เรียน โรงเรียนบ้านสระมาลา ตั้งอยู่ในพื้นที่ชานเมือง นักเรียนมีพื้นฐานทักษะการคิดเชิงคำนวณน้อย ไม่สามารถแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ ผู้รายงานจึงได้ศึกษาและจัดทำนวัตกรรมการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน The 5 E of Inquiry Based Learning สนับสนุนให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ หาแนวทางแก้ปัญหา แล้วนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน มีการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ Unplugged Coding บอร์ดเกม กิจกรรมเที่ยวสุขใจ ปัตตานีบ้านฉัน ยาแลตานีรูมอกีตอ ขั้นที่ 1 ขั้นสร้างความสนใจ ผู้เรียนวอร์มอัพร่างกายโดยใช้กิจกรรมกำแล้วก็แบ โดยผู้สอนเปิดเพลงไข่พะโล้ให้นักเรียนทำท่าประกอบเพลง ผู้สอนทบทวนความรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม จากนั้นผู้สอนแนะนำบอร์ดเกม กิจกรรมเที่ยวสุขใจ ปัตตานีบ้านฉัน ขั้นที่ 2 ขั้นสำรวจและค้นหา ผู้สอนให้นักเรียนจับกลุ่มกลุ่มละ 3-4 คน จากนั้นแจกบอร์ดกิจกรรมเที่ยวสุขใจปัตตานีบ้านฉัน โดยแนะนำการใช้บอร์ดกิจกรรมให้กับนักเรียน จากนั้นให้นักเรียนออกมานำเสนอเส้นทางการท่องเที่ยวที่นักเรียนได้เขียนโปรแกรมไว้ โดยนำเสนอกลุ่มละไม่เกิน 5 นาที ขั้นที่ 3 ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป ผู้เรียนและผู้สอนร่วมกันอภิปรายลงข้อสรุป ขั้นที่ 4 ขั้นขยายความรู้ ผู้สอนอธิบายเพิ่มเติม เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม และบัตรคำสั่ง จากนั้นให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่ 2.1 เที่ยวสุขใจปัตตานีบ้านเราเป็นรายบุคคล ขั้นที่ 5 ขั้นประเมิน ครูทดสอบความเข้าใจของนักเรียนโดยการให้ตอบคำถาม นักเรียนจะนำความรู้เกี่ยวกับการกำหนดขั้นตอนการทำงานไปใช้ในการทำกิจกรรมอะไรบ้าง และทำอย่างไร จากการเขียนโปรแกรมเกิดข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นในการเขียนโปรแกรมมีอะไรบ้าง ตัวอย่างชิ้นงานของนักเรียน